นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
หมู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 ทำอะไรก็อร่อย ไม่ว่าเศษเล็กเศษน้อยจะลาบจะก้อยอร่อยดี เนื้อหมูนั้นมีโปรตีน
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ตูมตามหมูสดมาแล้วครับ มาจำหน่ายขายเนื้อหมูสดๆไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นสะโพกหมูเนื้อแดงติดกระดูกซี่โครงสันนอกสันใน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
สันคอหมูบด
เดอะทิดดอท คอม
เครื่องในมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหมูสดๆจากฟาร์มกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหมูใหม่ๆสดๆจากฟาร์มมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ตูมตามหมูสดมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็น
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
หมูเนื้อแดงหมูสามชั้นสะโพกหมูเนื้อแดงติดกระดูกซี่โครงสันนอกสันในสันคอหมูบดเครื่องในและชิ้นส่วนอื่นๆของหมูอีกมากมายมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกิโลกรัมละ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหมูสดๆใหม่ๆจากฟาร์มมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
จะก้อยอร่อยดี เนื้อหมูนั้นมีโปรตีน